ขับรถก็มองหน้ารถสิลูก มองอะไรแม่แล้ว มองหน้ารถ
อาปองอยู่บ้าน
อ้าว ขับรถยังไงเนี่ยไม่มองข้างหน้าเลย
อ๋อป๋องเก่งไหมเนี่ย ขับเองขับเอง เอาเลี้ยวมาทางนี้พี่ตรงนี้เนี่ยเอา เลี้ยวเร็วๆเข้าเร็วๆเลี้ยว สาวอีกสาวเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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 สาวอีกมันไม่ง่ายแล้วลูก เลี้ยวเร็วเร็วเร็วเลี้ยววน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 ไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีก เอาอีก เอากลับไม่เดิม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  ไม่เดิม กลับเข้าไปอีก กลับไม่เดิมกลับอีกกลับอีก
จะกำแพงบ้านแล้ว
สาวมาสาวมาสาวมาเออสาวอีกเออสาวอีกสาวอีกเอามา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 อีกลูกเอามาอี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 กนิดนึง พอ พอกลับที่เดิมกลับไปที่เดิมพออยู่กลับที่เดิม กลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับยังไงเงี้ย มันเกินแล้วเกินแล้วเอากลับที่เดิมแล้วกลับเดิมไง กลับที่เดิมกลับที่เดิมเออไปอีกไปอีกเห็นไหม เนี่ยมันเกินแล้วเห็นไหมกลับที่เดิม เดิมนี้ลูกที่เดิมเออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาอีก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  เอาอีกเอาอีก เอาให้เดิมไงไปอีกไปอีกไปอีก เออ อ๋อ
โอ้โห อะไรนั่นน่ะ
อ๋อกลับที่เดิมปุ๊บอ๋อครับ ทำไงก่อนทำไงก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดอยู่ที่ทำไงก่อนทำไงก่อนเกียร์ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เกียร์นี้ ปึ๊บดึงขึ้นมา เอ๊บ ปิดกุญแจ กระจกไม่ปิดไม่ปิดกระจกเปิดไปก่อนกุญแจ กดเข้าไป ชูกุญแจขึ้นมาดึงกุญแจขึ้นมา